สวัสดีครับ ผมครูสิทธัตถ์หวนโชคชัยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเรียนการสอนกันในวิชา ดนตรีและนาฏศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะว่ากันด้วยเรื่อง ลักษณะเด่นและเอกลักษณ์ของดนตรีท้องถิ่นชื่อมันยาวนะเนี่ย นะ ว่ากันเลยดีกว่า มีนักเรียนบางคนนะครับ พอได้ยินคำนี้แล้วโอ้โหถามเลยคุณครูครับ ดนตรีท้องถิ่นคืออะไรครับ มันอยู่ที่สมองครับดนตรีท้องถิ่นเนี่ย มันเกิดจากภูมิปัญญาของคนแต่ละท้องถิ่นนะ ไอ้คนแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมันก็มีหลายภาคนะ เหนืออีสานกลางใต้โอ้โหมีเยอะ แต่วันนี้ เดี๋ยวกูเอาแบบย่อๆก่อนเอาสักสองภาคก่อนแล้วกันนะ เอาเป็น ลักษณะเด่นของดนตรีท้องถิ่นเอาเป็นของภาคเหนือและ ภาคอีสานก่อนนะเรามาว่ากัน number one ภาคเหนือนะครับภาคเหนือเนี่ยนะครับ มันจะมีเสียงที่ ละมุน จะแบบว่านุ่มนวลมากเพราะว่าอะไรรู้ไหม อากาศมัน หนาวครับเนี่ย เสียงก็เลยต้องแบบว่าไม่ขยับมากๆมันหนาวครับมันก็เลยต้องแบบนุ่มๆนะ ไอ้หนึ่งนะเสียงร้องนะนุ่มๆหวานๆนะครับนะ สอง ภาษานะครับ ก็เป็นภาษาเหนือนะครับเจ้า กินข้าวยังเจ้า ก็ตอบไปเลยว่ากินข้าวเจ้าข้าวเหนียวไม่กินไม่ใช่นะครับข้าวเหนียวก็กินข้าวเหนียวเหมือนกันนะ ต่อไปเป็นเรื่องเนื้อเพลง เนื้อเพลงเนี่ยนะมันจะ สื่อถึงเรื่องที่แบบบ้านๆเรื่องใกล้ตัวมากๆเรื่องความรัก ของหนุ่มสาวนะครับ โอ้โหไม่อยากจะเล่า ถ้าร้องเพลงเหนือแล้วมันจะช้ำใจมันจะอกหักนะเพลงจะเป็นแบบนั้น ส่วนดนตรี วงสลอซอซึง มันเป็นแพ็กเกจเลยนะครับ เปรียบเสมือน บอยแบนด์ของเราเนี่ย นะสมัยก่อนนะมันจะมีคู่กันเนี่ยสลอซอซึงมาด้วยกันจับคู่มาด้วยกันนะครับถ้าแยกออกจากกันก็ไม่ใช่วงสลอซอซึงครับนะนี่ของภาคเหนือเขาเป็นแบบนี้นะดนตรีมีซึ่งสลอปีจุมพินเพี้ย มันจะมีไอ้น้ำเต้าเนี่ยมาจุดไว้เงี้ยแล้วก็ดีดโอ้โห เสียงเพราะมากนะ หมดแล้วข้อหนึ่งภาคเหนือผ่านแล้วต่อไป ภาคอีสานนะ สำหรับเสียงร้องนะครับของภาคอีสานเนี่ยนะครับ ขอบอกเลยว่า มีความสนุกมาก เร้าใจเพราะว่า มันไม่หนาวเหมือนภาคเหนือนะครับอากาศกำลังสบายๆครับนะ เนื้อเพลงนี่นะ มันจะเกี่ยวกับ วิถีชีวิตคำสอน ของหลวงพ่อ ผู้มีพระคุณ ผู้ที่เป็นผู้ใหญ่นะสอนมาเนื้อเพลงเป็นแบบนี้วงดนตรีวงโปงลางเคยดีเป็นโปงลางสะออนโอ้ยนะ และ อีกวงหนึ่งวงกันตรึม นะ สองวงนี้ ดังมากนะ เครื่องดนตรีพิณอีสานพิณเพี้ยไปที่ไหนหยิบพิณขึ้นมาปุ๊บ อ้าว ไม่มีพญานาคครับแสดงว่าเป็นพิณภาคอื่นภาคนี้เรามีพญานาคนะเป็นพิณอีสานนะเครื่องดนตรีมีโปงลางมีโหวตเป่า ไม่ทันไร หมดเวลาซะแล้ว เอา ได้ภาคเหนือและภาคอีสานนะเดี๋ยวฝากไว้ก่อนคราวหน้าเดี๋ยวขึ้นมาต่อ ภาคกลางและภาคใต้ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวคราวหน้าเจอกันเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ วันนี้คุณครูก็ ขอฝากไว้สำหรับวันนี้มีแค่ภาคเหนือภาคอีสานคราวหน้าเจอกันวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ